โอ้วันนี้เธอมีขนมใหม่ลงตะกร้าใหม่เหรอครับ
ใช่ตัวนี้คืออร่อยมาก เห็นไหมทุกคน เป็นชีสญี่ปุ่น
โหชีสญี่ปุ่นเลยเหรอ
ใช่เป็นชีสญี่ปุ่นนี่เลยเขามาแบบเยอะแบบนี้เลย เป็นกล่องๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเอามาแบ่งขายเป็นชิ้นๆแบบนี้ หรือว่าถ้าใครอยากจะแบบยกกล่องก็มีเหมือนกัน
โหเดี๋ยวนี้มันมีชิ้นใหญ่ด้วยเหรอครับ
ใช่ มันเป็นชิ้นใหญ่อะคือตัวเนี้ยมันมันมันเป็นชีสอันเดียวกับชีสวัวที่เป็นชิ้นเล็กๆนะ แต่ว่าชิ้นอันเนี้ยเขาจะทำเป็นแบบยาวขึ้นมาหน่อย
อืมแล้วแล้วรสชาติเหมือนกันไหม
รสชาติเหมือนกันเลยเหมือนกับอันเล็กเลย
อืม
เดี๋ยวเราจะมา
ไหนไหนลองลองแกะให้ดูหน่อย
แกะให้ชิม แกะชิมให้ดู นี่เลย
อืม
ทุกซองนะ เขาจะมีซองกันชื้นหมดเลย
ครับ
อ่า
อันนี้อยากรู้ว่าข้างในเขามีไส้ไหมครับ
มีตัวนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวจะหยิบให้ดู ข้างนอกตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบบเหมือนเป็นทาโร่เห็นไหมทุกคน เขาจะเป็นชั้นๆ
โอ้ดูสิครับทุกคน
ข้างนอกอ่ะเป็นเหมือนทาโร่นี่ เห็นไหม ข้างนอกเป็นทาโร่ ส่วนข้างในเนี้ยเป็นชีสแบบเน้นๆเลย
อืม อืมครับผม
อ่า ตัวนี้ชีสหอมนะ ใครจะกินเล่นๆแบบนี้ หรือว่าจะเอาไปใส่ไมโครเวฟเพื่อเพิ่มความหอม หรือจะไปแช่ตู้เย็นก็ได้
อืมดีเลยครับ
ใช่ เดี๋ยวเรามาชิมดู
ได้เลยไหนลองชิมแล้วบอกกับเพื่อนๆหน่อยสิมันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
อืม หอมมาก
หอมเนาะ
ใช่ แล้วมันก็แบบมัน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 นัว แต่ข้างนอกคนเนี้ย แผ่นๆเนี้ยมันมันคือทาโร่เลยแหละ เอาง่ายๆ
ครับ ครับผม
ข้างในนี่เป็นชีสแบบเน้นๆเลย อืม
อืมครับ
กินเล่นๆเพลินๆ อร่อยมาก แล้วก็ที่สำคัญมีประโยชน์ด้วย
ครับโอเคครับก็ถ้าหากทุกคนอยากจะแบบว่าสนใจสินค้านี้นะครับผมเรามีตะกร้านะครับทำไว้ให้แล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นสินค้าเพิ่งมาถึงเลยนะฮะ
สนใจ ใช่เพิ่งมาถึงเลย
เป็นของประเทศญี่ปุ่นนะครับทุกคน
ใช่ของญี่ปุ่นนี่เลย
อ่าก็
น่ากินมาก
ทุกคนเก็บไว้ได้นานไหม
คือ เก็บไว้ได้นานปีหน้าเลย
โอ้เก็บไว้ได้
คือแบบพกสะดวกไง คือใครไปเที่ยวไหนก็พกไปอย่างนี้ได้เลยแต่อร่อยมากเลยอะ
อืม เพราะว่าบางห่อที่เคยเจอบางทีเขาก็จะมาถุงแบบถุงใหญ่
หอมมาก อืมถุงใหญ่แต่อันนี้คือแบบกำลังดีกระทัดรัดเลย
ๆใช่ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับชีสญี่ปุ่นนำเข้านะครับผม
ใช่เลย
เพื่อนๆสนใจพิกัดลงในตะกร้าแล้วนะครับไปกดสั่งได้เลย